ทำไมอีมาเมกตินเบนโซเอตถึงใช้ได้ผลนะครับพ่นแล้วก็ใช้ได้ผลที่สุดกับหนอนกระทู้ข้าวโพด เพราะว่าอีมาเมกตินเบนโซเอตนี่เนี่ยจัดอยู่ในกลไกออกฤทธิ์ของสาร 29 กลุ่ม คือจัดอยู่ในกลุ่มที่ 6 นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่กระตุ้นการเข้าออกของคลอไรด์พอได้รับสารอีมาเมกตินเบนโซเอตเข้าไปเนี่ยมันไปกระตุ้นคลอไรด์เนี่ยคลอไรด์มันทำงานผิดปกติในร่างกายของหนอนนั่นนะครับถ้าหนอนเนี่ยหยุดไม่ยอมกินนะครับ สุดท้ายก็ตายในที่สุดนะครับ ไม่สามารถเจริญอาหารได้นะครับเคล็ดลับพวกนี้เราต้องรู้นะครับนี่ครับเคล็ดลับเกษตรหลังดอยเราจะมาแชร์กันแบบนี้นะครับ ผมจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนใยผักด้วงหมาผัดแมลงปีกแข็งแมลงปีกอ่อน วิธีการจัดการแบบไหนนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องสารพวกนี้กันนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับ